ทุ่งนาเขียวขจีในอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ ฟื้นคืนมาจากความแห้งแล้งในอดีต หลังจากกรมชลประทานสร้างอ่างเก็บน้ำทับเสลาสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกษตรกรที่นี่สามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี โดยจะปลูกข้าวในฤดูฝน ส่วนในฤดูแล้งจะปลูกข้าวโพดสลับกับถั่วเหลืองฝักสดหรือถั่วแระญี่ปุ่นแปลงใหญ่ ซึ่งสร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรได้อย่างมาก
เขตที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือกายภาพภูมิศาสตร์ใต้ดินเนี่ยเป็นบ่อบาดาลด้วยนะแต่ว่าเขื่อนทับเสลาเนี่ยจะปล่อยน้ำเป็นช่วงเป็นห่วงของเวลา คือช่วงที่จะเปิดน้ำเนี่ยก็คือหนึ่งช่วงที่หน้าแล้งนะฮะหน้าแล้งก็มาช่วยเสริมนะครับซึ่งเกษตรกรที่เนี่ย พอเข้าฤดูฝนต่างๆก็เริ่มทำไร่ทำนากันนะครับเมื่อเสร็จ การเก็บเกี่ยวแล้ว ก็กลับมาปลูกพืชเศรษฐกิจก็คือเรื่องของถั่วแระญี่ปุ่นนะฮะช่วงเวลาก็ตุลาคมจนถึงกุมภาพันธ์นะฮะของทุกๆปีนะครับแล้วก็มีข้าวโพดสลับ
อ่างเก็บน้ำทับเสลาถือกำเนิดมาจากความแห้งแล้งในพื้นที่ จนมีการสร้างเขื่อนปิดกั้นลำห้วยทับเสลาที่บ้านระบำ ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ทำให้ที่นี่มีอีกชื่อว่าเขื่อนระบำ อ่างเก็บน้ำทับเสลาเริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย ไร่ ในฤดูแล้งช่วยเหลือได้ประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ และยังช่วยบรรเทาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในลุ่มน้ำทับเสลาและจังหวัดอุทัยธานีได้อีกด้วย
อ่างเก็บน้ำทับเสลานะครับเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก่อสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันเนี่ย ก็ใช้งานมาแล้วกว่า สามสิบ กว่าปีเศษนะครับ ตั้งแต่ก่อสร้างมาเนี่ยปริมาณน้ำที่ลงไหลลงอ่างทับเสลาเนี่ยนะครับ เต็มนะครับอยู่ สิบสาม ปีจากสถิติตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะครับ เราจากการสถิติที่เราบันทึกไว้เนี่ยนะครับ อ่างเก็บน้ำทับเสลาเนี่ยจะมีถ้านำมาเอาปริมาณน้ำไหลลงอ่างมาเฉลี่ยนะครับ จะมีปริมาณไหลไหลลงอ่างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านต่อปีนะครับ ก็เรียกว่า ถ้า ไม่เกิดภาวะ ฝนแล้งอย่างเช่น สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับอ่างเก็บน้ำทับเสลาก็จะมีน้ำเข้าเนี่ยเกือบเต็มนะครับแทบทุกปีครับผม
ทัศนียภาพเหนืออ่างเก็บน้ำทับเสลาที่สร้างขึ้นกั้นลำห้วยทับเสลา ทำให้เกิดภาพเขื่อนที่มีฉากหลังเป็นทิวเขาทอดตัวสลับซับซ้อนดูสวยงามมาก ทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพและทำกิจกรรมต่างๆที่นี่ รวมทั้งอ่างเก็บน้ำทับเสลามีบ้านพักสวัสดิการแปดเหลี่ยม บ้านพักยี่สิบเอ็ดหลัง ริมอ่างเก็บน้ำมองเห็นทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงาม รวมทั้งมีพระพุทธสิริสัตราช หรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ประดิษฐานเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านว่า เมื่อมีหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์แล้ว จะมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอุทัยธานีอีกด้วย
อ่างเก็บน้ำทับเสลาเนี่ยนอกจากดูแลพื้นที่ชลประทาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าไร่เศษอย่างตามที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยแต่พื้นที่ที่รับประโยชน์จาก อ่างเก็บน้ำทับเสลาจริงๆเนี่ยก็คือตลอดลำห้วยทับเสลาเนี่ยนะครับความยาวเนี่ยไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับความยาวประมาณเก้าสิบกว่ากิโลนะครับพื้นที่เหล่านี้ตลอดริมฝั่งเนี่ยได้รับประโยชน์เป็นได้รับประโยชน์จากทางของอ่างที่เราระบายออกน้ำที่เราระบายออกไปจากอ่างเก็บน้ำทับเสลาทั้งสิ้นนะครับ
อ่างเก็บน้ำทับเสลาเป็นเขื่อนหินทิ้งแกนดินเหนียว ความยาวกว่า สามพัน เมตร ครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอ สิบหก ตำบล ในจังหวัดอุทัยธานี ที่ช่วยบรรเทาความขาดแคลนน้ำ ทั้งสองฝั่งของลำห้วยทับเสลา แล้วยังช่วยบรรเทาอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นในเขตลุ่มน้ำสแกกรังตอนล่าง รวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม อ่างเก็บน้ำทับเสลาจึงเป็นมากกว่าเพียงแหล่งกักเก็บน้ำ แต่ยังเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ แก้ปัญหาปากท้องให้กับชาวอุทัยธานีมานานกว่า สามสิบ ปีอีกด้วย